เจอแล้ว
เราไปดูอีก
แต่แดม แต่แดมแต่แดมแต่แดม <laughs> game mode 3ฮึบหายตัวแล้วก็โผล่ข้างหลังโผล่ข้างหลังฮึบ
อะไรอะ
โอ้ โอ้ก็
เฮ้ย
game mode 3 เฮ้ยฮึบหายตัว
เดี๋ยวอยู่ดีมันก็ jump scare
หายตัว
อยู่ดีมันหายตัวมา jump scare ข้างหน้า
โผล่หลัง
เซนครับ Official.
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลโอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนี่นะครับวันนี้เราจะมาทำคลิปปลอมตัวหรือว่าแกล้งแฟนใน Minecraft เลยนะผมนะฮะวันนี้ก็จะปลอมตัวเป็น Among Us สุดโหดหรือ Imposter หรือเอเลี่ยนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับก็คือใครอาจจะเดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปกันไหนใครชอบคลิปแกล้งมั่งรายงานตัวนี้เลยนะฮะใครชอบคลิปแกล้งพิมพ์คำว่าชอบแล้วกันนะครับนะฮะรายงานตัวอย่าลืมกดไลค์ด้วยกันครับกระทืบไลค์ด้วยนะโอเคมาใครชอบคลิปแกล้งอย่ากดไลค์บ่อยนะครับผมขอสัก 5,000 ไลค์แล้วกันถ้าครบ 5,000 ไลค์เดี๋ยวผมทำคลิปแกล้งอีกแล้วกันนะครับก็วันนี้ผมนะคลิปแกล้งของเราในวันนี้คือก็ผมเนี่ยจะมีภารกิจที่พี่ปาเนี่ยอันนี้เราอยู่ใน map ของ Among Us นะครับอยู่ใน map อวกาศนี่นะครับในยานอวกาศนะก็คือผมจะให้ปาเนี่ยครับทำการเขาเรียกไอเดียว่าให้ผมจะใส่แบบพวกกล่องพวกเพชรแบบเป็นกล่องทุกคนเห็นกล่องไหมมันจะเป็นกล่องปลอมและกล่องจริงนะครับพี่ปาเนี่ยต้องหาเพชรให้ได้ภายใน 10 นาทีทั้งหมด 10 เพชรนั่นเองนะครับผมถ้าหาได้ภายใน 10 เพชรก่อนนะก่อน 10 นาทีถือว่าพี่ปาชนะแล้วผมก็จะมีอุปสรรคคือผมจะกลายร่างเป็น Among Us แล้วก็แกล้งนู่นแกล้งนี่แล้วกันนะครับผมจะสนุกและฮาขนาดไหนผมไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กระทืบไลค์อย่าลืมพิมพ์เขาชอบด้วยโอเค let's go bro สวัสดีครับทุกคนก่อนจะไปดูคลิปนะครับผมมีเว็บสุ่มดีแท้ไหมครับทั้งโทรศัพท์แล้วก็ในคอมนะครับมีสุ่ม wallet ด้วยนะครับโคตรจะดีโอเคเราไปดูกันดีกว่า let's go ตอนนี้เราอยู่หน้าเว็บของแกนโซนนะครับหลังจากนั้นเราก็ทำการสมัครสมาชิกนะครับผมลิงก์ใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ หลังจากที่เราสมัครสมาชิกเรียบร้อยเราก็ไปทำการเข้าสู่ระบบที่หน้าเข้าสู่ระบบช่องบนเนี่ยใส่ตัวเลขพิมพ์ใหญ่ให้ถูกนะครับหลังจากที่เราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเราจะเห็นหน้าต่างเลือกการสุ่มมากมายนะครับว่าจะเป็น Wallet Free Fire หรือ Minecraft แถมร้านนี้ก็ขายดีแท้ Minecraft ราคาถูกตั้งแต่10 บาทถึง800 บาทก่อนเราจะไปสุ่มรหัส Minecraft แล้วก็ปั๊ม Wallet แล้วก็ทำการเติมเงินก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็เลือกวิธีการเติมเงินด้วย Wallet ของขวัญนะครับพอกดเข้ามาก็จะมีวิธีการเติมเงินแสนจะง่ายนะครับให้เข้ามาที่แอป True Money Wallet นะผมแล้วกดคำว่าส่งของขวัญในช่องที่ 1 ให้ใส่จำนวนเงินเข้าไปนะครับส่วนช่องที่2นะครับเลือกเป็นแบ่งจำนวนเงินเท่ากันส่วนช่องที่3ก็ใส่เป็นเลข1ไปนะครับหลังจากนั้นก็กดปุ่มสีเหลืองนะครับแล้วก็กดปุ่มสีเหลืองอีกหนึ่งรอบนะฮะเราก็จะได้ลิงก์เติมเงินมาแล้วก็ไปใส่ในเว็บแกนโซนนะครับแล้วก็นำลิงก์ที่ได้มานะครับกดใส่ในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างแล้วกดเติมเงินไปเลยนะครับนี่เติมเงินเสร็จแล้วตอนนี้ในเว็บผมมีเครดิตอยู่150 บาทผมจะสุ่มเกม wallet ให้ดูแล้วกันนะครับมาครับไม่พูดมากทำเพลงก็กดสุ่มไปเลยทีละ9เครดิตนะครับสังเกตว่าข้างล่างมีกิจกรรมคูณ2ด้วยแล้วกันนะครับเป็นกิจกรรมเปิดเว็บใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตอนนี้ผมได้ทั้งหมด5เครดิตนะครับผมโอ้โหถือว่าค่อนข้างจะคุ้มนะครับเพราะว่ามันไม่ได้คูณ2เป็น10เครดิตเราได้มาทุน1บาทมาครับสุ่มต่อสักครั้ง2ครั้งแล้วกันนะครับมาดูว่าผมจะได้สักกี่บาทนะขอสัก10 บาท50 บาทก็ยังดีนะมาดูกันได้เท่าไหร่ตอนนี้ผมได้มาผมโอ้โหไม่ได้รางวัลนะครับ มาครับผมจะสุ่มเป็นครั้งสุดท้ายนะผมถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็คือผมไม่สุ่มแล้วนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณดูเสียเวลานะครับผมขอเลยสัก5เครดิตก็ยังดีเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทุกคนครับผมได้500 บาทคูณ2มันก็เป็น 1,000 ป่ะเนี่ยรู้สึกว่าของรางวัลน่าจะอยู่ข้างล่างหรือเปล่าครับทุกคนอ๋อนี่ไงเจอแล้วครับผมเป็นลิงก์นะครับเราก็ทำการเอาลิงก์เนี่ยไปใส่ในเว็บได้เลยแล้วกันนะครับพอเรากดลิงก์ที่เขาให้มานะผมนี่ครับผมคุณได้รับรางวัลคูณ2จำนวนเงิน 1,000 wallet บาทนะครับแล้วก็ซ้ายมือจะมีให้ใส่เบอร์ wallet ของเราแล้วก็ทำการใส่เบอร์ไปแล้วก็กดตกลงนะครับเราก็จะได้ซองแบบนี้มานะครับเราทำการกดซองไปเลยแล้วกันนะครับดูว่าจะได้กี่บาทนี่ไงทุกคน 1,000 บาทนะครับโคตรคุ้มเลยเนี่ยแต่ผมก็ยังไม่พอใจนะผมนะจะได้ดีแท้ Minecraft อีกแต่ว่าในคอมผมมีแล้วเลยในโทรศัพท์แล้วก็ทำการกดสุ่มไอดีแท้ Minecraft แบบสุ่มพิเศษนะเพราะมันมีในโทรศัพท์ด้วยนะเราสามารถดูของรางวัลได้ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะมีโหมีของดีๆเต็มไปหมดเลยนะครับมี Minecraft PE ด้วยนะผมแล้วก็มี Minecraft ในคอมด้วยเยอะมากๆเลยนะครับแต่ข้างล่างเขาบอกนะครับว่าถ้าเราไม่อยากได้เราสามารถเปลี่ยนเป็นเงิน wallet ได้นะมาครับตอนนี้เหมือนผมจะสุ่มได้โอ้โหไม่ได้รางวัลนะครับโคตรแย่เลยนี่ก็จะเป็นการสุ่มครั้งสุดท้ายนะผมนะถ้าสุ่มไม่ได้ก็คือไม่ได้ก็ไม่สุ่มแล้วนะครับพอเราได้ทุนมาตั้ง 1,000 บาทก็ถือว่าโอเคนะทุกคนเดี๋ยวนะเหมือนผมจะได้เฮ้ยทุกคนครับผมได้ Minecraft PE ทุกคนครับโอ้โหโคตรดีมาทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่ารางวัลให้ดูเอาเดี๋ยวนะเขาบอกว่ากรุณาทักเพจแสดงว่าไอดีแท้ Minecraft เนี่ยเวลาจะรับของต้องทักไปที่เพจผมค่อยรับหลังไมค์แล้วกันนะครับก็อย่าลืมมาสุ่มเว็บแกนโซสุ่มยังมีสติโอเคเราไปดูคลิปดีกว่า let's go มาพี่ปาพร้อมหรือเปล่านะครับก็ตอนที่พี่ปาก็เอาไงเลยปาเดี๋ยวปาอัดคลิปนี้ไปด้วยแล้วกันนะแล้วปาก็แบบว่าพันภารกิจไปเลยแล้วกันนะปาทำภารกิจหาเพชรได้ทั้งหมด
อืม
มันมีทั้งหมด10ที่นะหาเพชรได้ทั้งหมด10เม็ดนะภายในเวลาประมาณ10กว่านาทีโอเคไหมแล้วก็มันจะมีอุปสรรคต่างๆมันจะมี
โอเค
impostor โผล่มาก็ไม่ต้องตกใจนะสามารถฆ่ามันได้เลยนะถ้าฆ่ามันได้ก็วิ่งนะโอเคไหมโอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญครับไปเลยฮะไปเลย
พี่จะตามแล้วพี่ไปไหนอ่ะ
พี่จะ game mode 3แล้วพี่ตามน้องติดๆอย่างห่วงๆไปเลยไปเลยโอเคไปเลยเลยสู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้บ๊ายบายมาครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการปิดไมค์ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะเนี่ยพี่ปาก็อัดคลิปนี้ด้วยกันใครอยากดูมุมมองของพี่ปาก็สามารถไปดูใต้คลิปด้วยกันจะทิ้งลิงก์ไว้นะครับทุกคนโอเคผมบอกพี่ปาว่าสมมติถ้าผมเริ่มเนี่ยคือผมจะทุบปุ่มนะ โอเคไป เริ่มเลยพี่ปาโอเค
โอเค มา รอบนี้พี่แซมเนี่ยก็เป็นคนดูกล้องวงจรปิดแล้วนะคะส่วนพี่แซมเนี่ยก็จะไปหา
พี่ปาเขาจะเริ่มไหมทุกคนครับ ใช่ครับเป็นคนดูครับผมเป็นคนดูก็ไม่ต้องปิดนะฮะ หากล่องหาของพี่ปาหาของ
เพชร ข้างในกล่องนั่นเองนะคะจากในกล่องนั่นเองนะเราดูห้องแรกดีกว่าห้องแอดมิน
ผม game mode 3ก่อนละกันผม game mode 3ละกันผม game mode 3ละกัน แอดมินแอดมินมีอะไรอ่ะ
มีเพชรหรือเปล่าอย่าลืมนะคะว่า
นี่แล้วพี่ปาดูอ่ะนี่ ผมทำการซ่อนไปแล้วทุกคนครับซ่อนีง่ายอยู่นะ
ม ก็อย่างที่พี่แซมบอกนะมี
อ่ะฮะ
Among Us
ใช่ไม่ใช่
Imposter อยู่ในนี้ด้วยนะคะก็ต้องระวังกันด้วยนะ
โอเคทุกคนครับถึงเวลาแล้วทุกคนไปนึงให้พี่ปาไปก่อนนะพี่ปาไปก่อนโอเคพี่ปาไปแล้ว มาทุกคนฆาตกร
ไม่เอานะมัน ดูดิพอพี่แซม
มาเร็ว
มากเลยค่ะทุกคน
มาเร็วมาเร็ว
มันอะไรอ่ะ เจอเพชรเฉยละ
ผีมาแล้วผีมาแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยว
หายตัวขโมย
มันไม่ได้ตาม
ขโมย
อยู่ดีมันก็อะไรอ่ะ
ขโมยขโมยขโมย
เฮ้ย เวลาเราเจอเพชรไอเนี่ย
งงไม่ปางงไม่ปางง game mode 3โอเคโอเคเนี่ยมาเดิม
มัน อยู่ดีมันก็พุ่งมาหาเราเลยอ่ะ
งงหายไปแล้วหายไปแล้วไหนกล่องไหนมีเพชรดูกล่องครับเราสามารถดูกล่องเราสามารถดูของในกล่องได้ด้วยทุกคนครับ
มันไปละ อะไรวะ นี่อ้าวอ๋อมันมีกล่องหลอกด้วยนะคะทุกคนใช่อย่าลืมนะคะมันมีกล่องหลอกด้วยเอ้ยเจอด้วยเพชรหนึ่งอัน
อันนี้หมดไปแล้วประมาณ1 นาทีใช่กล่องหลอกใช่ เฮ้ยทุกคน กล่องนี้ไหม เฮ้ยกล่องนี้มีเพชรเรียบร้อยพี่ปาเอาไปแล้วทุกคนพี่ปาเอาไปพี่ปาเอาไปแล้วทุกคนครับเปลี่ยนสีกันเปลี่ยนสีฆาตกรนะทุกคน
นี่ เจอหนึ่งอันแล้ว ไปหาห้องไหนดีคะเมื่อกี้เราเจอห้องไหนอะจะไม่ได้แล้วนะคะมันคือห้องอะไรนะ
สีเหลืองละกันสีส้มละกันมา ชึบชึบชึบ ชึบเรียบร้อยไปทุกคน
คือไม่ได้เล่นอมองอัด
โอ
เอ้อ
พี่ปา ผีมาแล้วผีมาแล้ว
ตกใจหมดเลย
ผีมาแล้วผีมาแล้วขโมยปึ๊บ
มัน มันน่าจะเกิดแบบตามที่นะ
ใช่ครับเกิดตามที่นะทุกคน
รู้สึกว่ามันมีคอมมานด์ด้วยแหละมั้ง
โอเคล่องหนก่อนละกันล่องหนก่อนละกันทุกคน
ไม่เข้าใจเหมือนกันอะ ที่พี่แซมให้แบบมาเล่นกันนะคะ
ไปดูคลิปปลาได้นะ
ก็คือให้มาแบบหาของกันนั่นเองนะคะ
ทุกคนถ้าทุกคนดูคลิปผมจบก่อนไปดูคลิปปลาได้นะ
เพื่อที่แบบว่าทดสอบดูนะคะว่าที่เนี่ยตาดีหาของเจอหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
อ่ะฮะ นี่ไม่มีเฮ้ยกล่องนี้ผมจำได้แถวนี้มีแถวนี้มี
โอเคเดี๋ยวเรามาดูห้อง
นี่ตรงนี้มีตรงนี้มีนี่ไง
อะไรที่มันเป็นนั่งขับยานอะทุกคน
พี่ฟ้าจะหาเจอไหมนะทุกคนพี่ฟ้าจะหาเจอไหมนะข้างนี้ไงนอกรั้วเนี่ย
อะไรนะโอ้โหยังหาได้แค่กี่เม็ดเองเนี่ย
เฮ้ยเจอพี่ฟ้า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 เจอ
อ๋อ
พี่ฟ้าเจอเดี๋ยวพี่ฟ้าเอ้ยโอเคเขากำลังจะไปเอาทุกคนเขากำลังจะไปเอาทุกคน
ไหนตรงนี้มีกล่องไหม
เฮ้ยผมต้องขัดขวางเฮ้ยไม่เห็นเลยไง
ไม่มีอ่ะ ของวันไหนเนี่ย
ตาบอดปะเนี่ย
เอ้ยอะไรอ่ะแวบๆใช่ไหม
โอเคทุกคนทุกคนพี่ฟ้าเขาตาบอดปะเนี่ยทุกคนตาบอด
ใช่ด้วยทุกคน
พี่รอพี่รอโอ้ยติด
มันชอบไอ้เนี่ยมันอยู่ดีมันก็โผล่มา
ทุกคนครับตอนนี้มันมีกล่องหนึ่งผมต้องให้พี่ปาไปทางอื่นก่อนโอเคเกมโหมด3
โอ้โห
let's go นี่เห็นไหมตรงนี้มันมีกล่องหนึ่งพอดีตรงเนี้ย
อ๋อแสดงว่ามันน่าจะเป็นไอ้นี่แน่เลยค่ะทุกคน
อะไร
มันคือคอมมาแน่ๆนะคะ
คอมมาน
ถ้าเราเจออย่างเงี้ย
เดี๋ยวคอมมาน
ตัวอมองอัสมันจะเกิดนะ
โอเคทุกคนครับตัวสีอะไรสีดำสีไอ้สีดำสีดำน่ากลัวสีดำน่ากลัวโอเคทุกคนครับต้องอยู่ใกล้มาบนนี้
ต้อง ไอ้นี่ไหนต้อง
ฮึบ
เตรียมรับมือกับมันดีๆเอ้ยไม่ได้ไม่ก็
<laughs> มองไม่เห็นแล้วเนี่ย
เจอเลย
มันเป็นบล็อกขนแกะ
เนียนเกินไปเลยมองไม่เห็นเลยโคตรเนียนเลย
สีดำทุกคน ใช่มันเนียนมากเป็นบล็อกขนแกะสีดำเมื่อกี้
โคตรเนียนเลยไม่ปกติ
พี่ฟ้าไปไหน
โอ้
โอเคพี่ฟูอยู่เกมโหมด 3 let's go หายตัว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 ตอนนี้ผมหายตัวอยู่ทุกคนครับ
อะไรเนี่ย เฮ้ย อะไรวะน่า
นี่หายตัวอยู่หายตัวอยู่โอเควางไม่เห็นเขาวางไม่เห็น
อะไรของมันเนี่ยโอ้อยู่ดีก็มาตีเฉยเลย
นี่เขาได้กี่เม็ดแล้วว่าเขาได้กี่เม็ดแล้วว่า นี่เราสิงลายป่าทุกคนได้กี่เม็ดแล้วได้กี่เม็ดแล้ว
อะไรวะ ตกใจ
ตกใจตกใจเฉย
ทำไมวนมาห้องเดิมอีกแล้ว
คือตอนนี้มีรูปภาพมองอันด้วยทุกคนครับห้องนี้รู้สึกว่าผมไม่ได้วางไว้นะพี่ปาตอนนี้หมดไปแล้ว3 นาทีนะพี่ปาได้กี่เม็ดแล้วเนี่ย
วนมาห้องเดิมทำไม ทำไมฉันต้องวนมาห้องเดิมด้วย แล้วมา
ฮะพี่ปาได้กี่เม็ดแล้วทุกคนต่อไปสีอะไรดีต่อไปสีอะไรดีทุกคนครับต่อไปสีอะไรดี
ห้องรวมห้องใหญ่แล้วนะครับผมห้องใหญ่มีอะไรให้ซ่อนไหม
ต่อไปเป็นสีชมพูแล้วกันหวานแหววนะฮะทุกคน1 2 3แอบมอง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 
ไหน ซ่อนไหนเนี่ย
แอบมองแอบมองแอบมอง
ทำไมเขาซ่อนเก่งจังเลย
โอ้ทุกคนผมกำลังแอบมองพี่ปาอยู่แอบมองอยู่
รู้สึกเดินวนมากี่รอบแล้วเนี่ย
ตัวเขาเตี้ยตัวพี่ปานี่เขาเตี้ยเหมือนอมองอะไรทุกคนครับดูดิผมกำลังแอบมองผมกำลังแอบมอง
รู้สึกว่ามันอยู่ตรงไหนนะ
นี่เอาแอบมองแล้วแอบมองแล้วแอบมองแอบไปใกล้ๆแอบไปใกล้ อันหนึ่งแต่เด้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 ง
มันอยู่ไหนอ่ะ อ๋อซ่อนเนียนเกินไปแล
ตอนนี้เหมือนพี่ปาเขากำลังทำภารกิจทุกคนครับ
้ว
เหมือนพี่ปาเขากำลังทำภารกิจอยู่นะแต่เด้ง แต่เด้ง
โอเคเจอแล้วค่ะเป็นหนึ่งนะคะโอเค
เฮ้ยเจอเฮ้ยเจอเขาเจอเขาเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้ว
เราไปดูอีก
อันนั้น แต่แดมแต่แดมแต่แดม
เฮ้ย
เกมโมสามฮึบหายตัวแล้วก็โผล่ข้างหลังโผล่ข้างหลังฮึบ
อะไรอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวอยู่ดีมันก็จับสเก
ก็เกมโมสามเฮ้ยฮึบหายตัว หายตัว
อยู่ดีมันหายตัวมาจับสเกข้างหน้าเฮ้ย
โผล่หลัง
เดี๋ยวมันตีจะตายจะตาย
หายตัว หายตัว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 ดำดินดำดินดำดินเฮ้ยผมโคตรเก่งเลยทุกคนครับผมโคตรเก่งอ่ะเดี๋ยวเราไปสีฟ้าไปสีฟ้าไปสีฟ้าบ้างสีฟ้าบ้าง
ห้องนี้มันน่าจะมีนะคะ
ห้องนี้ห้องนี้ นี่ผมต้องแอบตรงกระจกแอบตรงกระจก
แต่มันอยู่ไหนเนี่ย
กระจก
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกด้วย
เฮ้ยผมต้องนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันทุบกระจกได้ด้วยเหรอ
พี่ปามาที่เร็วพี่ปา
ทุกคนโคตรน่ากลัว มันกระโดดตีด้วยรู้สึกว่าวิ่งวนมากี่รอบเนี่ยห้องเนี้ยน่ะ
อมองงัดอมองงัดอมองงัด เกมโมสาม นี่หายตัวหายตัวทุกคนครับอันนี้ผมหายตัวอยู่นะทุกคนโอเคเป็นคนจนก็ได้อะ
โอ้ กูตกใจว่ะ
หายตัวหายตัวงงงงงง
ไม่ชอบเลยอ่ะแบบมันอยู่ดีมันมา jump scare อ่ะไม่ชอบเลยนะคะทุกคน
อ่าฮะอ่าฮะ ไม่ชอบหรอแต่พี่ชอบนะน้อง
ภาวนาให้พี่รีบหาเพชรจบไวๆเลยนะ
กล่องนี้ไหมกล่องนี้รู้สึกว่ากล่องนี้มันจะมีที่นึงตรงนี้มีตรงนี้มีตรงนี้มีพี่ปาเจอเปล่าพี่ปาเจอเปล่าพี่ปาเจอแล้วพี่ปาเจอทุกคนพี่ปาเจอ
ผมไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ ไม่อยากเล่นแล้ว5 เมตรแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็
เจอแล้วเจอแล้ว
6 เมตรแล้วนะคะทุกคน
6 เมตรแล้ว6 เมตรแล้วเหรอมือไวเนี่ยไปนึง
6 เมตรแล้วนะ
นี่สีเขียวสีเอ้สีเขียวเอาไปแล้วสีเขียวเอาไปแล้วสีเขียวไปแล้ว เอาไปสีส้มเอาไปแล้วสีส้มเอาไปแล้วเฮ้ยชิบหายทุกคนครับต้องรีบก่อนโอเคน้ำเงิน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 สีน้ำเงินเราจะไม่เคยเจอเลยทุกคนแอบตรงไหนดีวะตรงประมาณนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มาอีกไหม ไม่มาแล้วนะ โอ้โห รู้สึกว่ามัน jump scare อะไรเห็นอะไรแบบวะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วไปเร็ว
อยู่ดีมันก็โผล่มา
ไปเร็ว ผมไล่ปลาก่อนทุกคนครับเพราะตรงนี้มันมีรู้สึกว่ามันจะมี1
อะไรเนี่ย
เมตรตรงนี้โอเคผมต้องไล่ปลาก่อน
เหลืออีก4 เมตรค่ะทุกคน
ผมต้องไล่พี่ปลาเราต้องห้ามให้พี่ปลาชนะทุกคนครับ
เฮ้ยไอ้นี่เจอแล้ว
เออเขาเจอตรงไหนเขาเจอตรงนี้เม็ดนึงไม่นะ
ใครเลยเม็ดค่ะ
เหลือ3 เมตรเองทุกคนครับผมวางมากกว่า10 เมตรนะตรงนี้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 
โอ้นี่ไงห้องไฟ เฮ้ยโอ้ยมันดัก
ตรงนี้มันมีเม็ดนึงตรงนี้มันมีเม็ดนึงตรงนี้เม็ดนึงนี่ผมห้ามพี่ปลามาดักไว้ดักไว้
อะไรอ่ะ ให้เราเข้าอ่ะ อะไรวะ
ไม่เจอไม่เจอ
อะไรอ่ะ
เหมือนเขาตกเหมือนเขางงนะพี่ป้าเหมือนงงนะจริงเลยเอาไม่เข้าเหรอ
ไม่เอา น่ากลัวว่ะ
โอเคนึกว่าจะเข้าไปตรงนี้มีเม็ดนึงทุกคนครับตรงนี้มีเม็ดนึงเฮ้ยเฮ้ย
ดักหาก่อนนะคะทุกคน กล่องนี้เราหาเจอแล้ว
ตกใจตกใจ
อ๋อ
แฮ่แฮ่อะไรอะไร
ไม่อยากเล่นแล้ว
เจอไหมเนี่ยเจอไหมเนี่ย
เหลืออีก3 เมตรนะทุกคน
ตึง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 
ไม่เอาจะตายโอ้
ตึง ตึงตึงตึงอุ้ยจะตายจะตายไม่มาจะตายทุกคนครับ
ตายแล้ว
เลือดโลมากเลือดโลมากเกือบตายเกือบตาย หาเจอดิหาเจอดิหาเจอดิ
จะตายแล้วโอ้
ตรงนี้รู้สึกตรงนี้มันจะมี1
ย
กล่องไหม
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ตรงนี้ไม่มีแล้วตรงนี้ไม่มีแล้วพี่ปามาแล้วตรงเนี้ยไปที่อื่น ไปที่อื่น
ไม่อยากเล่นแล้ว
พี่ปาบอกเขาจะกลัวจริงทุกคนครับ
ทุกคนไม่อยากเล่นแล้วอ่ะมัน
โอเคโอเคเขียวเข้ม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 
ชอบ ทำให้ตกใจอ่ะพี่ไม่ค่อยชอบทำอะไรให้มันตกใจ
เราเหลือเขียวเข้ม อ่าฮะได้เปล่า
ไอ้กล่องข้างบนมันกระโดดเปิดยังไงอ่ะ
ช่วยหน่อยแล้วกันช่วยหน่อยแล้วกัน
เอ้ย
ช่วยถือว่าช่วยฮึบ game mode 3 game mode 3ถือว่าช่วยผมถือว่าผมช่วยเฮ้ยช่วยแล้วเนี่ยมาดิตรงเนี้ย
น่ากลัว
เอาไม่กลับมา
ระหว่างมันอยู่นี้
ไม่กลับมาด้วยนะ อุตส่าห์ช่วยโอเคห้องนี้ผมให้เจอกล่องเอ้ยผมดัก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 โอเคเข้าไปเข้าไป
เข้าไปมันน่าจะไม่อยู่แล้วนะคะ ใช่มันไม่อยู่แล้ว
โอเคผมดัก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 เดี๋ยวดูกันครับมีกินไหมมีกินไหมนี่นี่นี่
ไหน กล้องอยู่ไหนวะ
นี่นี่โอเคโอเคเฮ้ยตรงนี้ไม่เนียนทุกคนแต่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เนียนมากแต่ก็ได้อยู่ไม่นานมากแต่ก็ได้อยู่
โอเค
ดึงดึง
เดี๋ยวจะ
ดึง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 
อะไรน่ากลัว ว่ามันมาอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่
ดึง
เดี๋ยวเราเดินเข้าเมื่อกี้นี้โอ้โหโอ้โหมันตีเลย
ดึงดึง ดึง ดึง game mode 3
ไหมคะทุกคน2 เม็ดโอเคห้องนั้นเราไม่ได้ไป
เรียบร้อย ไอ้2 เม็ดเองทุกคนครับพี่ปาเหลือแค่2 เม็ดเท่านั้นนะฮะอยากให้พี่ปาเขาชนะจริงนะ
มันเลือดตาเลยนะคะ โหเลยวะเท่าน่ากลัวเลย
ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเม็ดหนึ่งเปล่าตรงนี้ไม่มีเปล่าเฮ้ยตรงนี้เม็ดหนึ่งพี่ปาเม็ดหนึ่งตรงนี้เม็ดหนึ่ง
มันอยู่ดีมันโผ ล่มันก็น่ากลัวนะคะทุกคนมันโคตรน่ากลัวเลยนะอึ๊บนี่ไงเจอแล้วค่ะอีกเม็ดหนึ่งเหลืออีกเม็ดสุดท้าย
พีซี 9พีซีพีซีพีซี
อุ้ย เอ้ยมันจะมองสีแดงอยู่ดีมันก็เปลี่ยนสีได้
สีแดง อยู่ที่พีซี
อะไรวะเนี่ย
ดูครับมันต้องให้ปาไปให้ปาไป
โอ๊ย ไอ้
เข้าไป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 
อะไรวะ โอ๊ยมันตี ไอ้กล่องข้างบนโอเค10 เมตร
สิบไปแล้ว
เมตรแล้ว
สิบไปแล้วเอาไปเอาไปเอาไป
โอ๊ยมันรัวๆเลย โอ้ยร้อนมาก
เอาไป
ไม่แล้วไม่มีใครช่วยด้วยพี่แซม ต้องหาครบ10 เมตรแล้ว
ขโมยขโมย
โอ้
ขโมย
ย
ขโมย
ไม่เอาพี่แซมเปิดไหมสักที
เปิดไฟไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิด
ไม่เปิดแล้ว
ปาไปไหน
มันตามไม่หยุดเลย โอ้โหช่วยด้วยมันตามอ่ะเปิดไป
ทุกคนครับมาถึงเวลาค่ายปลาแล้วผมจะค่ายปลาพอพี่ปลาปิดแชทอยู่ทุกคนครับผมจะค่ายปลา
มันตีไม่ได้ไหนมันตีได้ไม่เห็นตีได้เลย
ดึง ดึง ดึง
อะไรของพี่แซมเนี่ย
ดึงดึงไอ้ต่อไปมา ทุกคนครับต่อไปจะเป็นการไล่ค่ายปลาทุกคนครับ พี่ปลาต้องชีวิตรอดต่อไปเป็นไล่ค่ายปลาเป็นการไล่ฆ่า
โอ้ยด้วย ครบแล้ว
ต่อไปคือการไล่ฆ่าทุกคนครับ
8 เมตรแล้วเนี่ย
ไม่บอกเขาเรียกว่าอะไรรู้จักว่าคำว่าโจรอ่ะ กองโจรไม่มีฮะโจรเขาเรียกโจรนะนี่อย่าไว้ใจโจรทุกคนครับผมได้เพชรมาโอเคผมได้เพชรแล้ว
โอ้ยกดปุ่ม กดปุ่มอ่ะ
เฮ้ยนี่ทุกคนครับ มาทีวีมา
มันยืด
เฮ้ยผมไปมาทีวีมาที่ผมทิ้งเพชรไว้ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้ว
นี่ไงเพชรอยู่นี่ไงเพชรอยู่นี่ไง
ไหนแล้วอ๋อเปลี่ยน skin ใหม่ก่อนนะคะทุกคน อ๋อ
ทึบน้องหน
พี่แซม
ไอ้ผมไม่มาเห็นผมเมื่อกี้ นี่เพชรตรงนี้ไง
พี่แซม
ปลาโอเคผมเปิดไมค์สักครู่นะ
พี่แซมไป
ภารกิจสุดท้ายปลาเห็นเพชรข้างหน้าน้องไหม
ไหน น้องไม่เห็น
น้องเห็นมองงานข้างหน้าน้องไหม
เห็น
มันจะมีตุ๊กตาเต็มหมดน้องเห็นไหมนั่นแหละมันกำลังหลอกล่อน้องไปเอาเพชรอยู่น้องเห็นไหมถ้าน้องสามารถเอาเพชรมันได้แล้วก็สามารถหนีออกจะได้ประมาณ10บล็อกถือว่าน้องชนะเลยเห็นไหมมันมีเพชรอยู่เร็วๆต้องไปเอาดิมันวางตุ๊กตาเล่นอยู่น้องไม่เห็นเหรอต้องไปเอาเพชรเร็วมา
พี่หมออันบ้าเลยมันฉลาดขนาดนั้นอะ
ไม่รู้ดิไปเร็วไปมอสเร็วไปเอาของไป
แล้วเมื่อกี้พี่อยู่ตรงนั้นน่ะทำไมพี่หายไปไหน
พี่ ไม่รู้มาวิ่งเลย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 เร็ววิ่งเลย10บล็อก10บล็อกตอนนี้5บล็อกแล้ว5บล็อกแล้ว6บล็อกแล้ว6บล็อกแล้ว7แล้ว7แล้ว6ตอนนี้6อยู่5แล้ว5แล้ว6อยู่6อยู่วิ่งหนีมอสเร็วมาวิ่งหนีเร็ววิ่งเร็ววิ่งเร็ว
ไม่อยากเล่นแล้ว
โคตรเลยทุกคนครับไม่มันคือมอสอมองอัสไงป่า จริงๆนะโอเคทุกคน
ไม่เอาน้องไม่อยากเล่นแล้วมันทำให้น้องตกใจหลายรอบแล้วไม่เชื่อดูในคลิปได้เลย
ไม่นะ โอเคทุกคนครับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมคอแล้วกันนะครับก็ใครอยากดูคลิปปาก็สามารถดูช่องพี่ปาได้ทุกคนครับแบบเวลาเล่นนะอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนก็พี่ปาถือว่าทำประสบความสำเร็จนะครับเจอเพชรภายใน10 นาทีนะโอเคก็ ใครชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไซโคนและปาราเฟลใต้คลิปด้วยกันพี่ไม่ได้แกล้งจริงๆ
แอบแกล้งน้อง เนี่ยมองอาร์ตพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่หมองอาร์ตพี่บิน game mode 3อยู่ตอนเนี้ย
ถ้าน้องทีพีล่ะโอ๊ย
จริงๆ จริงๆ จริงๆพี่ game mode 3 อยู่
โอ๊ยอะไรอ่ะ
พี่ game mode 3อยู่ปาปิดแชทใช่ไหมโอเคก็เจอใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับใครอยากหน้าเนี่ยอยากทำอะไรแบบว่าภารกิจอะไรอีกสำหรับเป็นตัวอะไรแบบว่าไม่ใช่เป็นตัวอะไรหมายถึงว่าภารกิจอะไรแบบ Among Us แบบไททันอะไรประมาณนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้วยได้กันนะครับสำหรับคลิปนี้เจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็ว
น้องแกล้งพี่นิดเดียวก็เอาคืนเลยเนาะ
ใครก็คืออะไรโอเคทุกคนเจอใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับวู้ฮู้